สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน สบายดี เอฟ ซี บ่าวกัปตันทุกๆคนเนาะ ตื่นแต่เช้าอีกแล้วพี่น้อง บ่าวกัปตันกะ พู้นแหละ คือเก่าเนาะพี่น้อง ลงไถนาแต่เด็กคือเก่า แมงลิงก็เลยเป็นตากล้องให้ ทางลงก็คือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนนี้ใครแต่ฝนบ่ตก ใครแต่ฝนบ่ตกเมื่อคืนแต่ก็ยังเปื้อเปื้อนคือเก่า บ่กล้าเพิ่นก็ ลงไถลงคาดไว้เนาะพี่น้อง แมงลิงก็สิลง ไปลกกะถาเพิ่น ผู้สาวเห็นยังผู้สาว สาวน้อย ผู้สาวน้อยยืนท่าพ่อ กล้องก็สิส่ายแหน่เด้อทุกคน <laughs> มันบ่กันสั่นเนาะ มื้อนี้เป็นสีครึ้มๆพี่น้อง สีครึ้มๆหรือว่าตะเวนยังบ่ทันออกมันยังเช้า ผู้บ่กลับไถนาอยู่ลุ่มพู้น ตอกตอกตอกผู้เดียว มื้อนี้ก็สิ ดำสามคนคือเก่าเนาะพี่น้อง เฒ่าแม่ป้าเมาแม่น้องลิงเนาะ น้องบุ๋มก็บ่สำบายเนาะสาวแพงก็บ่ได้ออกมา น้องบุ๋มยังเป็นไข้เช็ดน้ำเอา อืม กะหากะหมดสองตาพี่น้อง ตาที่สาม เมื่อวานนี้ แม่นแหลมทองเพิ่นหากะมาลก เพิ่นได้ร้อยมัดเนาะ เพิ่นได้ร้อยมัดเพิ่นก็ฟ้าวเมือพี่น้อง <laughs> เพราะเพิ่นว่ากล้าง่าย มัดละพันกีบ ร้อยมัดก็แสนหนึ่ง ก็เลยได้กล้าดำนาเนาะพี่น้อง ส่วนบ่าวกาบพู้ไถนา ไถนาไว้ค่ะ แล้วก็คาดนาไว้ให้ดำเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปเลี้ยงงัว น้ำก็พอดีดำเลยพี่น้องเอ้ย น้ำไร่นาพอดีดำจืดจะ ฝนปาสองมื้อละ สิได้ฟ้าวนำน้ำบัดนี้ มันละบ่มีความพอดีเนาะพี่น้อง บ่พอดีแนวใด ตอนฝนตก <laughs> เป่งน้ำถิ้ม พอฝนปาสองมื้อน้ำ น้ำบัดอยากขอดแล้วบัดนี้ สิฟ้าว โอ้ บ่าวกาบเฮ็ดหยัง ถอยหน้าถอยหลังอยู่ เมื่อวานนี่ก็ดำ ดำได้สี่หาไร่เนาะพี่น้องหมดมื้อ มาซ้ำตอน ตอนค่ำค่ำตอนห้าโมงได้สองไร่ จนมืดจั่งได้แล้ว สามคน ยินแต่เสียงรถไถ
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้า สบายดีตอนเช้าเช้า คาดหน้าก่อน
ขาดนา ไร่ใหญ่เติบเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ฟ้าวอยากให้แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ยยังหลายเติบเดะนี่ พู้ ไร่ที่บ่ได้ดำน่ะแม่นหมดพี่น้องเอ้ย ครึ่งหรือบ่ครึ่ง ครึ่ง ก็อยากครึ่งแหล้วเนาะพี่น้อง ก็ว่าครึ่ง แต่ก็ไร่ออกป๊อกแอ๊กแป๊กมันหลาย อิหยังอะนะ
ปลาสองตัวเลยพี่น้อง
อ้าว
ตัวหนึ่ง
ใส่ถุงเสื้อ แล้วก็ซักพร้อมเด้อ
พอได้กี่ วานนี่ได้สามตัววาน
มันออกจากหนองเขาเจ้าเนาะ ปลาเลี้ยง กะปูก็มีเนาะพี่น้อง โอ้ย พ่อเฒ่าเลาเลาะนำนา หุยหุยหุยปลาปลาปลานี่ไงปลาปลาปลาพี่น้องปลาเห็นแต่ขี้แวบแวบแม่นบ่ปลาหยังฮะแม่นแม่นมึงสิลงไปเบิ่งพี่น้องแหน่ไปทางไหนล่ะนี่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 ใช่เลยอ้าวบ่เห็น เห็นแต่ขี้แวบแวบไปทางใดแหละนี่เด้นี่เด้ <laughs> พี่น้องปลาเลี้ยงหลายมันออกมาจากหนองเขาเจ้าเนาะพี่น้องอึ๊บ
สามโตแล้วคะแนน
เออมันเหงาเนาะพี่น้อง อันถูกน้ำตีไปตีมาหลายแล้วเพิ่นเหงาซ่อมอยู่นี่เนาะพี่น้องหมดมื้อสิบ่ได้พอปิ้งบ่แม่นบ่นี่ปลาอะไรสิอุ้ยพี่น้องอืมหาก่อนพี่น้องหาก่อนมันต้องน้ำติงน้ำเคลือบไปเคลือบมาจังเห็น
หมานหมาน
แหน่บ่เห็นล่ะพี่น้อง มีแต่กะปู กะปูหลายหลาย บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง คันแม่นไปหาสอนนี่จักว่าสิได้บ่จักเนาะพี่น้อง ไปหาสอนตามคลองไถแนวนี้ จักว่าสิได้ปลา เพราะว่าปลาเลี้ยงมันออก ออกจากหนองเขาเจ้าหลาย เพราะว่าฝนตกแหล้ว น้ำมันรวด มีแต่กะปูพู้ นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกะปูน้อย อืม บ่าวกัปตันขาดแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นขาดแล้วแล้ว เพิ่นก็สิลงไถให้ ไร่ใหม่เนาะพี่น้อง แต่เพิ่นสิไถไร่ใด ย่างหาปลากันพี่น้อง ได้บ่ โอ้ หมานอีกแล้ว หาสอนจักว่าได้บ่จัก
สอนบอกเขา
บ่เข้าบ่
มันได้น้ำงอม
อุ้ย บัดนี้ขาดไร่ใดต้องเบิ่งไร่นั้น
นี่มันมีปลาซอสเลย
ฮะ
เอามือมันมีปลาซอส อืมมีหยดกุ้ง
มีหั้นแหละ
กุ้งเต้นนองแดงนองแดง
อืม
เอากระอาบน้ำ
แก่กล้าลงมาค่ะ ยาวแล้วเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิปเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดี